Run.
ดาวดาวดาวมาเร็ว มาเร็ว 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 เร็ว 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 มาเร็ว เร็ว ได้ได้ได้ใจเย็นๆ พับก่อน พับไปดิ พับก่อน พับไปดิหยอกก่อน พับ พับ ไป ไปกินหญ้าไป กินหญ้าเด้อ กินละ มานี่ เอา เอา เดี๋ยวลกให้ เดี๋ยว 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 มากินนะ มานี่ อ่ะ กิน อ่ะ นี่ บุกไปอ่ะ โอ้ ลง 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 โอ้ย บุกมากันนะ ลงอย่าไป ลงเลย ลง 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 ไป ไป ไปกินนู่น กินหญ้าเร็วๆ ไปกินหญ้าไป มานี่มา กินนี่ ครับก่อน เสียงก่อนเร็ว ครับ โอ้ย อันนี้ ให้มือ ไปกินหญ้านี่
นั่น ติดพี่ฟางจนได้
ไปกินหญ้าไป ไปกินหญ้าไป ไปกิน
ติดพี่ฟางจนได้เลย
ไปกินหญ้า
ไปไหน ไปไหน ตาม
Run.
ตามพี่ฟางเหรอ ไปดิ ตามพี่ฟางแล้ว ตามพี่ฟางแล้ว ตามพี่ฟางแล้ว
เข้าก่อนเอาเพีย ไปไป ไป
มาพระน้องกลับมาพระน้องกลับมา
อ่ะเยอะมา ไปไปไป
พาน้องกลับมาพาน้องกลับมา
หอบเลยอ่ะ โอ้ยจะมาจั่ว
โอ้ยนี่กระจักนี่ยังดอก
อันนี้น้ำ
แล่นสโลกสเลงในเขาอยู่
เฮียไปล่ะ เดี๋ยวใจเย็น นกกอดคน ไปนู่น
ลองเราจะลองทดสอบนะน้องฟาง
อะไร
ให้น้องดาวเผลอๆ น้องฟางก็วิ่งวิ่งไป แล้วก็เรียกน้องดาวกลับมาไหนวิ่งไปแล้วก็เรียกน้องดาวกลับมาสิ อ่ะเรียกสิ
ดาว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  ดาวดาวดาว
ไปแล้ว ไปแล้วฟางไปเอิ้นน้องมาแม่
ดาว
เอิ้นน้องมาเร็วๆ ไปหาน้องมา มาแล่นกลับขึ้นมานี่
มาเร็ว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  มาเร็วเร็วเร็ว มา อันนี้มา
ไอ้น้องกินหมดยัง
หมดแล้ว ได้แล้ว นี่มาสุดท้ายแล้ว อ่ะหมดแล้ว
โบเบ
เดี๋ยว
พี่ฟางบอกโบเบแล้ว
อ่ะหมดแล้ว หมดแล้ว ไป
พี่ฟางเมื่อยเลย ไขมันพี่ฟางย่อยเลยว่ะ
มาเร็วๆ ไป มาเร็วๆเร็ว เร็วเร็วมา เร็ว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  มา มามา ไปถึงบ้านก็กันมาเร็ว มาแล้ว
ลกหญ้าใส่ยามไปให้น้องไว้จะกลับไปกินบ้านน้ำ ยามยางไปน้ำทางลกเลยลูกลกเลย เออลกไปหลายๆยามนั้นกะ ยามล่อน้องย่างกะหยิบหญ้าให้กิน
โอ้ลมลม
โอ้ยคนลกหญ้าก็บ่คือดอกดาวเอ้ย
มายังไม่ได้ไปเลยล่ะ
หูว่าพี่ลกให้ก็จะไม่กินแต่ย้อนพี่ตัว
ไปดู อู้เหม็น
เหม็นหยัง
เราเป่าแต่คนเลย อ่ะ
ลกเลยลูกลกลก โอ้ยดูคำหญ้า น้องดาวนะคะ โอ้โหหญ้าธรรมชาตินะคะหญ้าตัวนี้ นั่งลกดีๆเป็นยังลูก อย่าก้มมันสั่นแหมมันวิ่นนั่งลกดีๆนี่หมองสูงๆเออ
เดี๋ยวห้ามหอนดีๆก่อน เนี่ย
อืม
โอ้กินแต่หย่อนคนเว้ย
ปลาหยาเพิ่นปลาหยาเพิ่น ดาว หยาเขากำลังอัวหมอนี่แม่ หยาผู้ใดล่ะ มาบ่ได้ดอกพุ่นไปพุ่น มาวนปลาหยาเขา เขาจะปรับเอาเงินทั้งพี่ทั้งน้องเลย
ไป มาแล้วไปลูกกินเอาเอง
ไปพุ่นไปโลกพุ่นสองข้างทางพุ่นบักยางงามพุ่น เดี๋ยวถามแม่ก่อนแม่ออกไปก่อน
ไป โอเค ไป ฮะ มานี่นะมา ไปกินของเขาอีกล่ะ
มาเออน้องมาว่า
มามา มาดูดูมาดูดาวดาวดาว อุ้ยมันหมาเลยกินกิน มาเร็ว
ต้องย่างไว้ดอกลูกไฟพาน้องย่าง
ไป
สิฟ้าไปใส่แต่หมอนี่ก็ได้ นี่ยานี่ยา
มา นี่นี่นี่โอ้
กินยาเขา
ยไปกินได้หยาเขา
นี่แม่
โอ้ย
สิไปใส่ก็ว่า
หากินนี่
เอาบอกน้อง
เอา เอา
กินยาเอาใส่ปาก
อันนี้นี่ ไปกินใส่เอา ฮะ ไปมาโอ้ย
เดี๋ยวไปอยู่ทางหน้าลูกคุณแม่
โอ้ย อย่าเดินหาทางสะดวกโอ้ย กินมานี่
ลกไว้เพื่อไว้ย้ำน้องแลนหาน้ำเฮ้ยกูดีเป็นออกเขาจีบ้ายางเอา
มานี่มามา มา
ไม่ไรหรอก ยาหลายบอนะยามนั่น
ฮะ
ยาหลายบอ
ไรอยู่ มาโอ้ยไปกินของเขา ไม่ไปก่อนได้ ไปก่อนได้ดาว
แลนก่อนเลย บอกบ่ฟังหลาย
ไปเลยไปแล้วนะ ไปแล้วนะ ดาวดาวดาว ไปนะเร็ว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  เร็ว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  มาเร็วมาถึงบ้านกันกันเร็วมาเร็ว เร็ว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  เร็วเร็ว เร็ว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  มาดิมาเร็ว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  มา มา กินเนี่ยอ่ะ อ่ะ เจ็บ แฮะมากิน มาเร็ว มาเร็ว มานี่เร็ว
Run.
ไปเร็วนะไปเร็ว มานี่ อ่ะ มา อ่ะ เร็ว เร็วเร็วเร็ว มาเร็ว มาเร็ว เร็วเร็วเร็ว มาเร็ว เฮ้ย มาดิเร็วเร็วเร็ว เร็ว มาเร็ว ไปแล้ว มาดิมา มาดาวมามา มามามา มา อ่ะ อ่ะ อ่ะที่มา โอ้ย โอ้ยถอด โอ้ย กินนมอีกไหมไม่กินนม โอเค เอา พักก่อน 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 ไปไปดิ ไปดิ มา